บ้านปางไฮมันอยู่มันคือบ้านหมู่บ้านใช่ไหม
เป็นหมู่บ้านแรกของเทพเสด็จ
อ๋อ
เราจะขึ้นไปที่ร้านกันขึ้นไปอีกสามโลผ่านจากหมู่บ้านปางไฮไปสามโล
เย้ถึงแล้ว
ครับถึงแล้วครับถึงร้านกาแฟ
ดอยหวานคาเฟ
ดอยหวานคาเฟ่ค่รับเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเรามีอะไรบ้าง
เย้จะได้กินกาแฟอร่อยอร่อยแล้ว
ครับไป แต้มกินกาแฟนอกปะ
กินมีอะไรอร่อยกินหมดแหละ
ตอนนี้มีเอธิโอเปียกับลาวันด้า
เออดีดีดี
อันนี้ก็มีเมนูเดี๋ยวให้แต้มลองชิมตัวเอธิดู
อ๋อ ได้ ดีค่ะ
ว่ารสชาติเป็นไงเนาะ
เอทีมันยังไงบ้างอะมันรสชาติ
มันเป็นประเทศจากเอธิโอเปีย
อ่า
ก็ อ่าพวกโน้ตมันนะครับก็จะเป็นพวกดอกสีดอกสีแดงพวกราสเบอร์รี่อย่างเงี้ยอ่าเวลาเราดื่มปุ๊บเราก็จะได้กลิ่นพวกนี้เข้าไปด้วยเพราะ กาแฟมันเป็นกาแฟที่ดูดกลิ่น
ได้แล้ว
ครับ ชิมดูเป็นไง
อืม
มีกลิ่นอะไรบ้าง
กลิ่นไม่เหมือนอันอื่นเลยอ่ะกลิ่น
ใช่ครับกลิ่นเนี่ยมันมันอยู่ที่ว่าเราอ่ามันอยู่ในประเทศอะไรแล้วภูมิอากาศบ้านเขาเป็นยังไง อย่างบ้านเราความเข้มข้นก็จะเยอะกว่าเพราะปลูกในประเทศไทยส่วนพวกกาแฟนอกจะมี character ของเขาที่ปลูกกับดอกไม้สีขาวบ้างหรือต้นไม้สีดอกไม้สีแดงบ้างอย่างเงี้ยครับ
One, two, three, four.
อ่าเป็นไงบ้างแตม ร้าน
แต่ว่าบรรยากาศโคตรดีเลยอ่ะ
นะ
กาแฟกาแฟตัวที่พี่ดิบให้กินกับตัวที่กินตอนเช้าก็โอเคเลยนะแต่ว่ามัน
อ๋อเป็นกาแฟนอก
มันชัดอะรสชาติมันชัด
อืมจะฝากร้านกาแฟ อ่าดอยหวานคาเฟ่
ถ้าใครมาเชียงใหม่เนาะมาเทพเสด็จแหล่งกาแฟชั้นดีก็มาที่นี่ได้เลย
อ่า ครับ
ดอยหวานคาเฟ่ค่ะ
ครับ
ฝากด้วยนะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย